สวัสดีครับ พบกับรายการ High Tea with Executive รายการที่จะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับผู้บริหารของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลในบรรยากาศที่แสนสบาย พร้อมกับจิบชาอุ่นๆครับเพื่อให้ชาวศิริราชได้ทำความรู้จักกับท่านผู้บริหาร ทราบถึงนโยบาย แนวคิด และรู้จักตัวตนของผู้บริหารในแต่ละท่านนะครับน้องมดครับและที่สำคัญครับทุกคำถามมีคำตอบอย่างแน่นอนครับ
ค่ะพี่บอลสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะกลับมาพบกับท่านคณบดีใหม่แกะกล่องอีกท่านหนึ่งของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นก็คือท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อาศิษฐ์
ครับน้องมด
อุณนันท์รองคณบดีฝ่ายวิชาการค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ก็สบายๆนะครับ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้อง <laughs> เพราะว่าทีมงานเข้าใจว่าเป็นแบบลักษณะสบายๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ค่ะเพื่อให้บรรยากาศของเรารีแลกซ์มากขึ้นนะคะพี่
ครับ
อ่ะ
บอลเราจิบชากันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนจะถามคำถามแรกนะครับขอรินชาให้อาจารย์ก่อนเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับอาจารย์
เดี๋ยวลินชายให้น้องมดด้วย
กิน
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ได้ได้
วันนี้นะ
ทานขนมได้เลยเนาะ
ค่ะอาจารย์วันนี้เป็นมาการองนะคะแล้วก็เป็นขนม
แล้วก็มัฟฟินนะครับ
มัฟฟินค่ะ
ถ้วยสวยด้วยนะครับของศิริราช
ค่ะ
ขายของขายของนะครับ ใครอยากซื้อก็ณศิริราชได้เลยนะครับเข้าก็สู่คำถามแรกเลยกันครับก่อนที่อาจารย์จะมารับตำแหน่งเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้ครับอาจารย์ทำหน้าที่อะไรแล้วก็มีภาระงานอะไรบ้างครับช่วยเล่าให้เราสองคนฟังครับ
จริงๆผมก็เป็นทีมงานหนึ่งของท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลซึ่งท่านก็เป็นคณบดีนะครับ ผมเป็นอาจารย์ของภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกนะครับและจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆก็มีประสบการณ์ทางด้านวิชาการเล็กน้อยนะครับขอบคุณมากครับคือจริงๆผมเป็นกรรมการกลางของ คณะกรรมการกลางของวิชาการมาก่อนก็จะพอจะทราบการทำงานของวิชาการบ้างในขณะที่ตอนอยู่ในภาคก็ดำรงตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าภาคฝ่ายวิชาการนะครับก็จะดูแลเรื่องของการจัดประชุมต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของการจัด conference การ <coughs> ทำอะไรให้มันเป็นมีความเป็นภาควิชาเกิดความก้าวหน้าขึ้นทางวิชาการครับ
ก็ค่อนข้างเป็นหน้าที่ที่สำคัญ เลยนะครับอาจารย์
จริงๆ <coughs> จริงๆผมว่าหน้าที่ของ วิชาการของภาควิชาเนี่ยประสบความสำเร็จได้เพราะว่าบุคลากรในภาคช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเป็นระดับอาจารย์หรือระดับของ back office ผมก็มีทีมงานที่ดีครับแล้วก็มีน้องๆหลายคนที่ช่วยงานครับ
ค่ะอาจารย์ขาตอนที่อาจารย์ทราบครั้งแรกว่าได้เป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการนะคะอาจารย์รู้สึกอย่างไรคะ
คือจริงๆต้องย้อนเล่านิดนึงครับคืออาจารย์อภิชาติเนี่ยโทรมาตอนที่ผมติดโควิด ตอนนั้นผมติดโควิดแล้วผมเบรกอยู่แล้วก็พอท่านทราบผลว่าท่านได้เป็นคณบดีอาจารย์ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับอาจารย์ก็แค่บอกว่าโทรมาถามว่าเป็นยังไงตอนที่ผมอยู่ที่บ้านผมว่าดีจังเลยหัวหน้าภาคอุตส่าห์โทรมาถามว่าเราเป็นยังไงบ้างแล้วอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวขอนัดคุยด้วยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พอที่ผม หายจากช่วงระยะเวลาที่เขาให้พักนะครับท่านก็เรียกไปคุยในห้องประชุมห้องทำงานของอาจารย์นะครับอาจารย์ก็บอกผมก็ ความรู้สึกแรกคือตกใจนะฮะแล้วก็เรียนอาจารย์จริงว่าก็ไม่ได้คิดคาดฝันว่าจะเป็นรองคณบดีโดยเฉพาะยิ่งรองคณบดีฝ่ายวิชาการจริงเรามีภาพลักษณ์ของรองท่านเก่าๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ธนัญญาหรืออาจารย์มณีเองอาจารย์ <coughs> ทั้งหลายที่ได้เป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการนี้อาจารย์ทำผลงานได้ดีมาก นะครับแล้วก็เป็นผลงานที่โดดเด่นแล้วก็รู้สึกว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งใหญ่ ไม่ได้คาดคิดว่าจะเป็นและจริงๆตอนแรกก็ลังเลก็ได้เรียนอาจารย์พิชาติไปว่าขออนุญาตกลับมาทบทวนก่อนบอกว่าอาจารย์แต่ถ้าอาจารย์คิดว่ามีใครที่เหมาะสมระหว่างนี้อาจารย์ก็เชิญไปได้ผมก็ยังไม่มั่นใจเพราะมัน
ขอคิดก่อน
ใช่ครับคือเราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะทำได้ไหมแล้วก็มันจะใช้เวลา เยอะพอสมควรในขณะที่ตัวส่วนตัวของผมเนี่ยผมยังชอบเรื่องของการตรวจคนไข้การเรียนการสอนอยู่นะครับก็แต่ถ้าเกิดมันต้องมาเป็นตำแหน่งรองคณบดีเนี่ยเวลาเหล่านั้นคงจะหายไปเกือบหมด ก็ได้เรียนปรึกษาสุดท้ายก็คิดว่าเป็นโอกาสอันดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ท่านคณบดีให้โอกาสเรามาทำงานตรงนี้ผมก็เลยคิดว่าก็พยายามทำให้เต็มที่ครับ จะได้ ผลดีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยไม่ทราบ <laughs> ก็คงจะต้องใช้ผลงานในการวัดดูแต่ว่าเราถือว่าเราทำงานเต็มที่ให้มากที่สุดอย่างที่ท่านคณบดีได้ไว้วางใจครับ
ค่ะเพราะทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้บริหารนะคะแล้วก็ตำแหน่งนี้ก็เป็นหนึ่งในตำแหน่งที่ทุกๆคนแบบจับตามองอยู่ว่าจะเป็นใครนะคะวันนี้เราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าเป็นท่านอาจารย์อาศิษย์ของเรานี่เองค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ขอยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วอาจารย์มีนโยบายหรือว่าความตั้งใจอะไรจะทำหลังจากนี้บ้างไหมครับอาจารย์
คือจริงๆนโยบายที่ท่านอาจารย์มณีกับอาจารย์ธัญญาได้วางไว้เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่า road map ที่ค่อนข้างจะ ดีอยู่แล้วนะครับในส่วนของผมเนี่ยผมคิดว่างานวิชาการเนี่ยเราจะต้องขณะที่อย่างที่ได้เรียนทุกท่านไปครับผมทำหน้าที่เป็นรองหัวหน้าภาคฝ่ายวิชาการกับกรรมการกลางของวิชาการมาก่อนจะพอรู้ว่าอะไรที่เป็นจุดที่เราควรจะทำให้ฝ่ายวิชาการดีขึ้นยกตัวอย่างเช่นอาจจะทำให้ฝ่ายวิชาการเนี่ยคือปัจจุบันนี้มันจะยุ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎกติกาหลายๆอย่างมีความวุ่นวายซับซ้อนมาก ผมก็คิดว่าถ้าเราพยายามจะสื่อสารไปยังภาควิชาหรืออาจารย์ได้ทุกระดับให้เป็นภาษาที่ใช้ได้งานได้ง่ายขึ้นแบบฟอร์มต่างๆเราพยายามคลี่กฎกติกาบางอย่างซึ่งอาจจะ พัฒนาได้หรือปรับปรุงหรือบางอย่างที่ไม่ค่อยจำเป็นอาจจะปรับเปลี่ยนได้ตามยุคสมัยอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นแนวโน้ม ในยุคผมที่อาจจะพยายามดำเนินการให้ประสบความสำเร็จได้ครับ
ก็ประมาณว่าอยากให้มันง่ายขึ้นโฟลว์ง่ายขึ้นอย่างนั้นว่าเข้าใจถูกไหมครับ
ครับ คิดว่าการคลี่โฟลว์ในส่วนคือศิริราชเป็นโรงพยาบาลใหญ่เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะมีความซับซ้อนด้วยความเป็นโรงพยาบาลใหญ่เพราะฉะนั้นหากเรามีวิธีการที่จะทำให้โฟลว์ต่างๆมีความสะดวกและง่ายขึ้นสำหรับบุคลากรทุกระดับนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่ผมรับผิดชอบก็คือบุคลากรสายการแพทย์นะครับก็คือสายอาจารย์นั่นเองก็จะทำให้อาจารย์ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ครับ
เยี่ยมเลยครับ
อ๋อเยี่ยมเลยค่ะอาจารย์อย่างที่อาจารย์เล่ามานะคะบทบาทหน้าที่ของอาจารย์ตอนนี้มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ครับ
ในส่วนของ โรงพยาบาลศิริราชซึ่งเป็นโรงเรียนแพทย์ด้วยอยากให้อาจารย์เล่าถึงบทบาทของอาจารย์ในเชิงของรองคณบดีฝ่ายวิชาการเพิ่มอีกหน่อยค่ะ
ครับที่จริงรองคณบดีฝ่ายวิชาการก็จะรับผิดชอบช่วยเหลือท่านคณบดีดูในบทบาทในเรื่อง3เรื่องหลักๆนะครับก็คืออันแรกก็คือส่งเสริมให้อาจารย์ในคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลซึ่งปัจจุบันก็จะรวมที่ GJ กับ SIPH ไปด้วยนะครับให้มีความก้าวหน้าทางตำแหน่งวิชาการนั่นก็คือเกี่ยวข้องกับการขอตำแหน่งวิชาการนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์หรือสูงกว่าศาสตราจารย์นั่นเองนะครับแล้วก็รวมทั้งนักวิจัยด้วยนั่นคือเป็นหน้าที่หลักๆหน้าที่แรกหน้าที่ที่2นะครับก็คือเป็นการขยายความรู้ทางวิชาการของศิริราชหรือ branding ของศิริราชเนี่ยให้มีการกว้างขวางออกไปใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมให้ภาควิชาจัดการประชุมวิชาการหรือการจัดประชุมวิชาการหรือปาฐกถาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเราเองอันนี้ก็เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของรองคณบดีฝ่ายวิชาการโดยตรงนะครับยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่าเราอาจจะต้องทำร่วมแต่อันนี้อาจจะไม่ใช่วิชาการตรงๆนะครับก็คือเรื่องของการให้ความรู้สู่ประชาชนนะครับซึ่งจะเห็นไหมครับว่าปัจจุบันมีคำถามมากมายเลยที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะครับหรืออีเวนต์หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองก็จะเป็นคำถามทางการแพทย์ซึ่งจุดนี้เนี่ยมีความจำเป็นที่เราอาจจะต้องคลี่โฟลว์แล้วก็สื่อสารไปยังประชาชนทั่วไปให้ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อันนี้จะทำงานร่วมกันกับทั้งหมดอยู่4หน่วยก็คือคณบดีรองคณบดีฝ่ายวิชาการรองคณบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรก็คือท่านอาจารย์ประภัสรองคณบดีฝ่ายสร้างเสริมสุขภาพแล้วก็หัวหน้าสถานเทคโนครับ
อืมมนว่าเรื่องนี้มีความสำคัญมากเลยค่ะอาจารย์ในฐานะที่เป็นพยาบาลวิชาชีพอะนะคะก็มองเห็นว่าบางครั้งสื่อสังคมออนไลน์ตอนนี้มันไปเร็วมากเลยค่ะอาจารย์เราจะต้องเป็นผู้ที่จะชี้นำสังคมว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องภายใต้หลักฐานทางวิชาการทางการแพทย์ของเราอะค่ะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เท่าที่เราสองคนได้ฟังอาจารย์พูดมาข้างต้นนะครับก็บอลรู้สึกว่าอาจารย์จะมีความ คลุกคลีอยู่กับพวกวิชาการเยอะนี้บอลอยากถามคำถามอาจารย์หน่อยครับว่าอะไรเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดในการทำงานของอาจารย์ครับ
ใช่ครับ คือสิ่งที่ท้าทายจริงคือก็ต้องบอกว่า รองคณบดีท่านเดียวเนี่ยการทำมาอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่ มันอาจจะไม่เหมือนกับตอนที่เราเป็นรองวิชาการที่ภาควิชา ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราจะจัดประชุมวิชาการระดับภาคเนี่ยทุกอย่างเนี่ยแทบจะเสร็จสิ้นภายในคนคนเดียว
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าพอมันเป็นรองคณบดีเนี่ยหลายอย่างเนื่องจากศิริราชเป็นโรงพยาบาลใหญ่หลายอย่างมีผู้เกี่ยวข้องจำนวนเยอะมากอาจจะไม่เสร็จสิ้นภายใน คนคนเดียวเพราะฉะนั้นความท้าทายที่หนึ่งคือเรื่องของ complexity หรือความซับซ้อน ของโครงสร้างของโรงพยาบาลเองนะครับและความซับซ้อนในเรื่องความยากที่2คือไลฟ์สไตล์ของบุคลากรของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นระดับแพทย์นะครับระดับ บุคลากรที่อยู่ในสำนักงานนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งท้าทายที่ผมคิดว่าเราจะต้องปรับตัวให้ทันกับยุคสมัย ความท้าทายที่ 3 คืออย่างที่ผมได้เรียนไปตอนต้นนะครับว่าเป็นอันที่ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะรับตำแหน่งดีไหมคือรองคณบดีท่านก่อนท่านก่อนหน้าผมครับก็ท่านก็ทำได้ดีมาตั้งแต่ยุคสมัยไหนแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ set standard ไว้ระดับหนึ่งว่าเราก็คงจะต้องรักษา standard นั้นไว้ระดับหนึ่งด้วยครับ
ขออนุญาตทาน
ขออนุญาตทานชาเลยนะครับ
ได้ครับ
ค่ะอาจารย์
พูดเยอะ
ทานขนมเลยครับอาจารย์ ครับ
โอ้วันนี้ก็ฟังมาได้สักครึ่งหนึ่งของที่บทบาทของอาจารย์แล้วนะคะ
อาจารย์พูดพลิ้วมาก
พูด
จริงๆยังมีอีกบทบาทหนึ่งนะครับผมลืมอีกบทบาทหนึ่งคือเรื่องของเรายังส่งเสริมเรื่องของการสื่อสำนักพิมพ์นะครับอันนี้ลืมไม่ได้สำนักพิมพ์ศิริราช
ค่ะ
สำนักพิมพ์ศิริราชเนี่ยก็เดิมทีก็จะทำหน้าที่ช่วยเหลือแล้วก็ผลิตสิ่งพิมพ์ต่างๆใช่ไหมครับ
สื่อสิ่งพิมพ์วารสารอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่หนังสือต่างๆของอาจารย์เนี่ยแหละครับยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยก็เป็นสิ่งท้าทายที่เราจะต้องโฆษณาหนังสือออกในรูปของอีบุ๊กเพราะปัจจุบันแทบจะไม่มีใครอ่าน
หนังสือต่าง
hard copy print แล้วก็จะเป็นทำให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นทุนอันหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องอาศัย ลูกเล่นหลายๆอย่างในการที่จะทำยังไงให้ตำราเล่มหนึ่งหรือหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยออกแพร่หลายไปทางอีบุ๊กได้คือต้องเข้าใจว่าศิริราชเนี่ยเราไม่ได้มีเหมือนศูนย์หนังสือจุฬาอันนั้นเป็น
ค่ะ
big store ใหญ่มากเลยใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นความท้าทายอันหนึ่งซึ่งผมไม่คิดว่าอันนี้จะสำเร็จในยุคผมนะฮะอาจจะต้องอาศัยระยะยาวแต่ว่าเราคงจะต้องเริ่มค่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบ mindset ของการทำสำนักพิมพ์ศิริราชครับ
เพราะว่านี้ก็จำเป็นในการแบบว่ารีวิวหลักฐานงาน
ใช่ครับ
การศึกษาต่างๆในการเขียน
สำคัญสำคัญมาก
ใช่ครับ
ค่ะสำคัญมากเลยค่ะอาจารย์อาจารย์ขาได้ข่าวว่าปีนี้จะมีกิจกรรม SICMPH 2023 ค่ะอยากให้อาจารย์ช่วยแอบเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่าในปีนี้มีไฮไลท์หรือว่ามีกิจกรรมอะไรในงานวันนี้บ้างค่ะ
ครับ ครับ จริงๆไม่ต้องแอบเล่าเลยครับจริงๆอยากประชาสัมพันธ์มากนะ คือ SICMPH เนี่ยก็เป็นงานประชุมวิชาการศิริราชนะครับชื่อยาวๆของมันเนี่ยคือศิริราช International Conference in Medicine and Public Health ก็จะเห็นไหมครับว่าเป็นงานประชุมที่เกี่ยวข้องกับในคณะแพทย์ของเราเองนะครับนี่ก็ยัง extend ไปถึง GJ กับ SIPH ด้วยนะครับการประชุมวิชาการเนี่ยหลักๆเลยก็เหมือนกันทุกปีนะฮะปีนี้เราก็เน้นมาที่ธีมเรื่องของหลายอย่างนะครับเราเน้นมีชื่อธีมงานเรามี3ตัวคือ Integration Information แล้วก็ Innovation คำแรกคือ Integration จริง Integration ก็เหมือนกับการใช้ความรู้ทางการแพทย์ไป integrate กับสาขาอื่นๆเช่น integrate ระหว่างสาขาวิชาการแพทย์ด้วยกันนะครับหลายภาควิชาหรือ
ค่ะ
integrate กับความรู้ทางวิศวะหรือว่า integrate กับความรู้ทางสถาปนิกหรือ integrate กับความรู้อย่างอื่นนะครับทางด้าน finance อย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะนั่นก็เป็นเรื่องของ integration ในเรื่องของ information อย่างที่ทราบใช่ไหมครับยุคสมัยปัจจุบันเรื่องของ big data เพราะฉะนั้นการให้ข้อมูลหรือการใช้ข้อมูลแล้วนำมาทำเป็นการศึกษาต่อนี่มีความสำคัญมาก นั่นก็เป็นที่มาของคำว่า information ส่วนอันสุดท้ายผมว่าไม่ต้องอธิบายเยอะเรื่อง innovation เพราะเรากำลังเข้าสู่ innovation และรองคณบดีสองท่านมี innovation ต่อท้ายด้วย นั่นก็คือเป็นความสำคัญที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเราให้ความสำคัญในเรื่องของ innovation technology ต่างๆ ที่จะส่งเสริมทำให้การดูแลดีขึ้น เช่น การใช้ AI นำมาตอบโจทย์ ซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่โตใช่ไหมครับ หรือว่าการใช้ AI หรือว่าการใช้ robotic มันช่วยเรื่องของการผ่าตัดรักษา ต่างๆ นานาเป็นต้นครับ
ก็เป็น concept ที่น่าสนใจมากนะครับอาจารย์เท่าที่ฟังอาจารย์เล่ามาสั้นๆเนี่ยขณะผมเองที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์โดยตรงก็ยังอยากไปฟังเนาะน้องมด
ครับจริงๆหัวข้อนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับผมยกตัวอย่างหัวข้อบางอันก็ได้ อันนี้น่าฟังมากเช่นเราจะเตรียมตัวชีวิตหลังเกษียณยังไง น่าฟังไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นการพูดเรื่องของการเงิน การบริหารจัดการการเงิน ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่หมอพูดนะฮะเราก็จะเชิญวิทยากรที่มีความรู้หรือว่ามีการวางแผนประสบการณ์ตรงจุดนี้มาพูด หรือเป็นการลักษณะของการใช้เทคนิค soft skill นะครับในทางการแพทย์นะฮะก็คือเป็นการใช้ soft skill เอ๊ะคืออย่างที่ทราบใช่ไหมตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องการฟ้องร้องมากเลย อันนึงที่แพทย์เราอาจจะยังไม่ได้เน้นมากนะคือเรื่องของการใช้ soft skill skill เทคนิคนะครับแล้วเราก็จะมีคอร์สอันนี้ซึ่งผู้สอนเป็นกัปตันการบินไทยนะฮะ
หล่อไหมคะอาจารย์
ไม่เคยเห็นตัวครับ แต่ว่าก็ขึ้นชื่อว่าเป็นกัปตันการบินไทยนะครับก็ต้องมาติดตามครับอันนี้จะต้องมาติดตามรับชมแล้วก็เข้า
<laughs>
session ดูนะครับ
ค่ะ ที่มอง concept ของงานปีนี้เนี่ยไม่ใช่แบบงานวิชาการที่จะมีแต่วิชาการนะคะจะสามารถมีข้อมูลความรู้ต่างๆที่หากท่านใดเข้าร่วมงานเนี่ยสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่ามาปรับได้ทุกๆอาชีพแล้วก็ทุกๆวัยได้เลยค่ะอาจารย์น่าสนใจมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คำถามอันนี้ขอถามเองครับไอ้ประชุมวิชาการเนี่ยครับอาจารย์ เฉพาะคนในศิริราชหรือว่าใครที่สนใจก็มาลงทะเบียนได้
จริงๆเรา open to all ครับ คือผมหน้าที่อันหนึ่งที่ผมพยายามจะสร้าง ที่ให้เกิดในวิชาการคือผมอยากสร้าง branding ของ SICMPH
branding
นะครับ คือผมอยากให้แบรนด์ SICMPH เป็นหนึ่งใน consideration ของบุคลากรทางการแพทย์ หรือคนที่อยู่ในแวดวงวิชาการ เป็นตัวเลือกทางหนึ่งของการเพิ่มพูนความรู้ คือต้องเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยการประชุมวิชาการมีหลากหลายมากนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นหมอ specialist ก็จะเข้าประชุมวิชาการส่วนตัวของหมอเขาเองนะครับ ซึ่งมันมีทางเลือกเยอะฮะ คืองานประชุมวิชาการนี้จะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ยังต้องการความเป็น general นะครับ มีหัวข้อ specific บ้างแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็อาจจะเน้นไปที่กลุ่มนักศึกษาแพทย์ หรือผู้ที่ต้องการ refresh ความรู้ในส่วนของ general แล้วก็ความรู้ด้านอื่นด้วยครับ
น้องมดครับตอนนี้พี่บอลรู้สึกว่าขณะที่อาจารย์เล่าเรื่องอะไรต่างๆให้เราสองคนฟังเนี่ยบอลสังเกตแววตาหรือน้ำเสียงอาจารย์เล่าแบบอย่างมีความสุข
ค่ะ
ออกมาจากข้างในเนี่ยวันอยากทราบว่าอาจารย์มีข้อคิดหรือว่าหลักการทำงานอะไรบ้างครับอาจารย์
จริงๆอย่างที่ผมเน้นนะครับว่าตอนที่ทำงานอยู่ที่ภาควิชาเองเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำงานเองคนเดียวได้จริงผมมีทีมที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยคณบดีซึ่งท่านคณบดีก็ให้ความเมตตาให้ผม recruit ผู้ช่วยมาได้ตั้ง5ท่านนะครับแต่ละท่านเราก็วาง position ให้ดูแลแตกต่างกันไปผมไม่ใช่เก่งทุกสุดในทุกเรื่องนะครับผมอาจจะรู้คร่าวๆนะครับแต่ว่าบางเรื่องถ้าไม่ถนัดก็คงจะต้องอาศัยผู้ช่วยแล้วก็ทางทีมงานสำนักงานวิชาการทุกท่านก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับก็เห็นอยู่ว่างานวิชาการเป็นงานที่ละเอียดแล้วก็งานหนักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำงานเต็มที่ถามว่าข้อคิดหรือคติพจน์ทำงานยังไงเนี่ยอันนี้ผมใช้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับว่าถ้างานมันเยอะเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องทำทีเดียวให้จบหรือให้เสร็จแต่การทำงานนั้นเราจะต้องทำทุกวัน
อืม
คือเราต้องมีความขยันหมั่นเพียรนะครับหรือว่าในเรื่องของคติพจน์ที่หลายๆท่านก็คงจะทราบเรื่อง perseverance นะครับ perseverance ก็คือเป็นเรื่องของความมุมานะเหมือนในคติที่พระมหาชนกปฏิบัติครับ
ว้าวก็เป็นแนวคิดที่หลายๆคนมักจะใช้กันอยู่แล้ว
โอเค ค่ะ
ในชีวิตประจำวันนะครับอาจารย์
อาจารย์ทานขนมหน่อยไหมคะหรือว่าจิบชาหน่อยไหม
เดี๋ยวจิบชาก่อนละกันครับ
ชาไปแล้วกัน
<laughs> ค่ะ
ตอนนี้ยังเช้าค่อนข้างเช้าอยู่อาจจะไม่ได้ทานอยู่
ก็บรรยากาศข้างหลังก็แสงแดดอุ่นๆนะครับและอาจารย์
จริงๆผมไม่ได้มาแถวสระว่ายน้ำนานแล้วนะฮะจริงๆเพิ่งจะเห็นก็เลยคิดว่าจริงๆน่าจะมาใช้บริการสระว่ายน้ำบ้าง
ค่ะที่ชวนอาจารย์จิบชาเพราะว่าอยากจะถามคำถามนี้ค่ะอาจารย์ว่าเวลาอาจารย์เจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆอ่ะอาจารย์มีวิธีการผ่านตรงนั้นมาได้อย่างไรคะอาจารย์
คืออุปสรรคหรือปัญหานะมีทุกเรื่องและมีทุกจุดอยู่แล้วนะครับ ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมยังไม่เจออุปสรรคที่ใหญ่โตนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีในอดีตที่มีอุปสรรคขึ้นมาสิ่งอันแรกก็คือว่าเราอาจจะต้องหยุดแล้วก็ถอยออกมาสักก้าวหนึ่ง ก่อนแล้วก็มาวิคิดพิเคราะห์ก่อนนะครับว่าอุปสรรคนี้เราจะทำยังไงการผลีผลามหรือว่าการใช้อารมณ์บุ่มบามทำอะไรพออายุแล้วมันพออายุเยอะแล้วจะพูดแบบนี้นะครับคือถ้าเป็นเด็กๆอาจจะพูดอีกแบบ <laughs> แต่ตอนนี้ก็คงพูดว่าก็คงจะต้องใช้สติสักนิดนึงเนื่องจากแล้วก็นอกจากนี้ก็คงจะต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับว่าท่านที่พอสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้อย่างปัญหาของวิชาการปัจจุบันมันมีอยู่แล้วล่ะครับแต่ถ้ามีปัญหาที่ผมไม่สามารถที่จะแก้ตกได้ผมก็ต้องปรึกษาท่านคณบดีว่า ปัญหาลักษณะแบบนี้อาจารย์คิดว่าผมควรจะทำอย่างไรซึ่งท่านก็ให้ความกรุณาในการ ให้คำปรึกษาตลอดเวลาเลยครับ
ค่ะมีทีมงานที่ดีก็อุ่นใจแล้วก็ทุกๆคนก็พร้อมที่จะให้อาจารย์ผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปได้นะคะอาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าอาจารย์อายุเยอะแล้วนะคะแต่ว่าหน้าอาจารย์ยังดูเด็กมากเลยค่ะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อไม่ขนาดนั้นหรอกครับดูเด็กครับอาจารย์
ค่ะ เราอยากจะถามเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพของอาจารย์นะคะแล้วก็เวลาว่างอาจารย์ชอบทำอะไรคะ
คือจริงๆส่วนใหญ่ผมไม่ได้ออกกำลังกายอะไรมากมายนะครับแต่ว่าว่ายน้ำก็เป็นหนึ่งในกีฬาที่เล่นแล้วก็ในกีฬาที่ว่ายนะแต่อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ว่ายเก่งนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็ ก็จะพักแล้วก็ดูทีวีอยู่ที่บ้านเนี่ยนะไม่ได้ทำอะไรเยอะแล้วก็มีออกกำลังกายเล่นลู่วิ่ง treadmill แต่คงไม่ได้แบบคือเนื่องจากผมขี้ร้อนผมก็ไม่ชอบออกอะไรกลางแดดแต่วิ่งก็จะวิ่งแบบที่เขามีงานของศิริราชหรืองานอะไรประจำองค์กรที่เราไปมีส่วนร่วมใช่ไหมเช่น มินิมาราธอน fun run อะไรเงี้ยก็ participate บ้างนะครับแต่ว่าต้องแบบอากาศเย็นๆถ้าเกิดอากาศร้อนผมเดี๋ยวเป็น heat stroke ครับ <laughs> กลัว
งั้นขอถามเลยแล้วกันว่า อาจารย์ชอบเล่นกีฬาอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
คือจริงๆอย่างที่บอกครับผมไม่ใช่คนที่เล่นกีฬาเก่งนะครับด้วยความเป็นวิชาการก็จะเห็นนะฮะว่าเราอาจจะไม่ได้เล่นกีฬาเก่งมากนักแต่ว่าก็พอที่จะเล่นได้นะครับบางอันที่อย่างเป็นถ้ามีโอกาสผมก็จะว่ายน้ำนะครับหรือว่าซึ่งหลังๆก็ไม่ค่อยได้ว่ายน้ำเพราะผม
เพราะมันไม่ร้อน นะ มันไม่ร้อนด้วย
ไม่ชอบเล่นกีฬาอะไรที่ร้อนนะฮะ ที่อันอีกอันหนึ่งก็คือว่าผมก็จะเล่นลู่วิ่งส่วนตัวอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่จะถือว่าอาจจะไม่ใช่กีฬาสักเท่าไหร่ใช่ครับใช่ครับ
ก็ใน indoor ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับก็ไม่เน้นแบบไม่ร้อนมากนะครับผม
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้เราก็ได้รู้จักกับอาจารย์ในบทบาทของรองคณบดีฝ่ายวิชาการและบทบาทส่วนตัวความชอบส่วน
ครับ
อ่าใช่ครับน้องมด
ตัวแล้วนะคะ สุดท้ายนี้นะคะอยากให้อาจารย์ช่วยฝากอะไรถึงชาวศิริราชของเราหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากถึงชาวศิริราชนะครับก็ผมเพิ่งรับตำแหน่งมาของรองคณบดีฝ่ายวิชาการนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับคืองานของทาง ของฝ่ายวิชาการเองก็จะค่อนข้างจุกจิกแล้วก็ยุ่งยากนะครับอาจารย์ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับถ้ามีอะไรอาจารย์ก็อาจจะ feedback มาที่สำนักงานวิชาการได้นะครับผมก็ ถ้าเป็นประเด็นไหนที่ผมพอจะแก้ได้ในระดับของวิชาการเองเราจะแก้ให้แต่พอมาถึงจุดนี้คือตอนที่ผมเป็นอาจารย์ผมก็บ่นไม่พอไม่ต่างกับคนอื่นนะครับว่านั่นนู่นนี่เยอะแต่พอมาถึงจุดนี้เนี่ยเราก็จะพอเข้าใจว่าการที่เรามีบทบาทเป็นรองคณบดีวิชาการเนี่ยบางอย่างเราแก้ได้เองแต่หลายอย่างเราไม่ได้จบแก้ที่ตัวของเราเอง นะครับหลายอย่างจึงต้องปรึกษาอีกหลายๆท่านร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่างไรก็แล้วแต่วิชาการสถานที่อยู่ที่ SMR นะครับ ผล Open to Public เลยคือเราต้องการให้ทุกคนไป visit สำนักงานวิชาการทางวิชาการทีมงานที่สำคัญที่ผมเน้นกับสำนักงานของเราคือ Customer Service คือทุกคนที่มาปรึกษาเราจะต้องให้การดูแลอย่างดีและนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากทุกท่านไว้นะครับว่า อยากจะให้ มีอะไรก็ปรึกษามาได้นะครับแล้วก็อยากให้อาจารย์ทุกท่านทราบว่า nobody's perfect นะฮะคือผมก็คงจะต้องมีข้อเสียบางประการที่จะต้องปรับปรุงก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงถ้าทุกท่านต้อง ให้โอกาสนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ให้โอกาสผมมาทำงานตรงจุดนี้ครับ
ค่ะมันก็เป็นหนึ่งใน FC ของอาจารย์นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์แล้วก็จะเป็นติดตามผลงานของอาจารย์ที่จะออกมาอย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหากท่านผู้ชมท่านใดนะคะมีข้อคำถามจะฝากถึงท่านผู้บริหารของโรงพยาบาลศิริราชสามารถส่งมาได้นะคะตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ
ครับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอขอบคุณท่าน ศาสตราจารย์นายแพทย์อาศิษฐ์
ขอบพระคุณครับ
อุณนันท์นะครับรองคณบดีฝ่ายวิชาการเป็นอย่างสูงนะครับที่วันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราสองคนรวมถึงชาวศิริราชทุกคนได้รู้จักตัวตนของอาจารย์ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่กับรายการ High Tea with Executive ในเทปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
ทานได้แล้ว
กินขนมหน่อยทานได้แล้ว
<chuckles>